ครับ สวัสดีครับ ช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็จะมาติดกล่องดันรางนะครับ AiSTD นะครับผม ตัวนี้เป็นการเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดนะครับ เรียกแรงบิดสูงสุดมาใช้ในรอบต่ำนะครับ มีโหมด เอ ไอ นะครับผมคำนวณเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปรับได้ถึง เก้า เบอร์เลยนะครับผม สามารถสลับใส่ได้ทุกรุ่นในกล่องกล่องเดียวเพราะว่าเป็นดันราง เอ ไอ คำนวณจากแรงดันเดิมนะครับ ไม่มีปัญหากับตัวรถแน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับตัว ฮีโน่ครับซีรีส์เจ็ดร้อย เป็นเครื่อง สามร้อยสามซีซีนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นตัวนอกนะครับ ก็มาติดกล่อง ดันรางนะครับ ก็นัดกันไว้หลายวันอ่าเดี๋ยวผมจะมาดูหน้าตานะครับ ตัว กล่องดันรางนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม หน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้อ่าเดี๋ยวกดให้ดูว่า มี step ไหนบ้างนะครับอ่าติดตั้งเสร็จก็ไม่มีไฟโชว์นะครับผม ก็นี่คือสามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับ มีทั้งหมด เก้า เบอร์นะครับ แล้วก็มีโหมด เอ ไอ คำนวณเองอัตโนมัติ แล้วก็มีตัววัดแรงดันในตัวด้วยนะครับผมอ่าผมลองเหยียบคันเร่งให้ดูนะครับ คันเร่งไวชัดเจนเลย อ่าตัวนี้คือแรงดันไม่เกินแน่นอนนะครับ ปุ่มสองปุ่มสามารถกดวนขึ้นวนลงได้ สมมติว่าเราอยากจะกลับมาที่เบอร์แปดก็กดลงมาได้เลย ถ้าอยากเพิ่มเป็นเบอร์เก้าก็กดได้เลย ไม่ต้องกดวนครับผม อ่านี่ได้เลยนะครับ แล้วก็โหมด เอ ไอ นะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดให้ในตัวนะครับ กล่องด้านหลังนะครับอ่าสวิตช์ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีจุดคือเป็นการปิดกล่องนะครับ ถ้าเปิดกล่องก็จะมีจุดสามารถ กดเปิดปิดขณะขับขี่ได้เลย ก็แค่ยกคันเร่งก่อนนะครับผมก็เป็นประมาณนี้อ่าเดี๋ยวก็ตอนนี้รถรถหนักมาก็จะตั้งโหมด A ไว้ให้นะครับ คันเร่งไวดูรอบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ให้ดูควันนะครับว่า ติดตั้งดันรางไปแล้วเนี่ยจะมีควันโชยๆนิดนึงนะครับ ก็คือ น้องๆ remap ดีๆนี่เองนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่เบอร์เก้านะครับผม เดี๋ยวผมจะ ปิดกล่องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดกล่องไว้ก่อนเลย อ่าเดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งดูครับผมไปดูควัน อ่าท่ออยู่ตรงนี้ อ่าควันจะไม่ค่อยมีนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองเปิดกล่องนะครับ โอเคเปิดกล่องแล้วลองเหยียบคันเร่งดู เห็นไหมครับควันออกโชยๆ ประมาณนี้นะครับผมอ่าถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อช่างวินได้เลยนะครับตอนนี้ก็กำลังคงของ อ่าเป็น งาน น่าจะแกบอกน่าจะไป ขนไปที่ไซต์งานก่อสร้างนะครับคันนี้นะครับผมเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับเครื่องสามสี่สี่นะครับเป็นเป็นหัวนอกนะครับพี่ๆคนไหนที่สนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่อ่า เป็นเส้น คลองเจ็ด เขาเรียกว่าวังน้อย ธัญญะ ครับผมเส้นคลองเจ็ดก็ออกไปนี่ก็ประมาณสองโลนะครับก็ถึงคลองเจ็ดเอ้ยถึงวังน้อยแล้วนะครับวันนี้ก็มาบริการให้ถึงที่เลยนะครับผม อ่ะ เลือกคันเร่งไฟฟ้าเลือกกล่องดันรางนะครับ คิดถึงช่างวินได้เลยนะครับผม ก็วันนี้มาบริการถึงที่ถึงใจนะครับผมเลือกคันเร่งไฟฟ้าเลือกกล่องดันรางนะครับก็เหมือนเลือกเมียนะครับผมถ้าเลือกดีเขาก็ดูแลเราดีครับผมสวัสดีครับ